ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ อ่ามื้อนี้นะครับกาสีผ้าไปสาธิตนะครับในการปลูก ผักอีตูนะครับ หรือแมงลักนะครับ แบบวิธีง่ายๆครับอ่ะ ตามมาเบิ่งครับ เดี๋ยวสิพาไปปลูกแบบง่ายๆครับบ่ได้ยาก ปลูกแบบง่ายๆ อันนี้ก็คือเบิ่งนะพี่น้อง ครับนี่ อันนี้เป็นดอกกระเจียวปลาครับนี่ปลูกแล้วครับ ตอนนี้ปลูกแล้ว แต่ว่า ก็เริ่มเริ่มได้แล้วครับนี่เห็ดมอนี่ออกแล้วครับนี่ กระเจียวปลาครับ แต่ว่าเมื่อนี้ผมสิมาสาธิตในการปลูกอ่า ผักอีตูครับ หรือแมงลักนะครับ โดยวิธีง่ายๆ ว่ามันสิเกิดคือผมเว้าบ่ บ่ได้หยังยากครับ บ่ได้บ่ต้องเฮ็ดหยังยากเลยครับ อืมเนี่ยผมสิลอง สาธิตปลูกให้เบิ่งเด้อครับ เด้อ หาว่าพี่น้องซื้อมาแล้วก็ เอามาทิมเนาะอืมซื้อมาแล้ว เฮากินแต่ใบมันแล้วเฮาก็ทิมนะครับก็ลองลองลองครับเอาไปเฮ็ดคือผมว่าเบิ่งครับ ง่ายๆครับ เสียบทิมไว้เลยครับปักไว้เลย ตัวใดมันมีดอก เฮาก็ตัดครับ ตัดออกเลยครับ ถ้าเบิ่งว่าเดี๋ยวอีกมื้อหน้าผมสิมาสาธิตให้เบิ่งว่าที่ผมหยอดไว้มันเกิดบ่ครับ อืมคือวิธีปลูก ผักอีตูง่ายๆนี่ครับผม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 ไปอบอบรมมาครับ ไปอบรมมา เอามาปลูกครับ บ่ต้องไปไปซื้อเขากินครับ มัน มันง่ายแห้งครับ ตัวนี้มันง่ายแห้ง เราต้องใส่น้ำเปียกๆจักหน่อยครับใส่น้ำเปียกๆจักหน่อย เราตัดเพื่อสิให้เขาออก เขาออกยอดใหม่ไหมครับ เดี๋ยวมือหลังผมสิมาสาธิตให้เบิ่งเนาะ ว่าตอนที่ผมปลูกว่ามันง่ายๆมันเกิดบ่ครับ เพราะว่ามันเป็นของง่าย มันบ่แม่นของยากครับ นี่ ว่ามันสิเกิดบ่ที่ผมเว้า ว่าของง่ายๆ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ คือแมงลักหรือผักอีตู บ้านเฮาครับ เดี๋ยวงดน้ำเปียกๆจักหน่อยครับ คือตอนนี้เขาแก่แล้วครับนี่ แก่แล้ว เฮาก็ตัดให้เขา เพื่อสิได้ออกใหม่ หรือที่เขาซื้อมาจากตลาดไหมครับซื้อกับแม่ค้า เขาซื้อมาแล้วเขาเอาก็มากินเนาะ พอเขากินใบมัน ลำมันก็เหลืออยู่ไหมครับ เขาก็สามารถ เอามาตัด ปลูกได้ครับ ปลูกแบบวิธีง่ายๆครับนี่บ่มีหากครับ บ่มีหาก บ่ต้องมีหาก ให้เขาเกิดขึ้นใหม่ เพราะว่าซัวจะได้กินนะครับหลายมื้อ นะว่าผมปลูกแล้วมันจะเกิดบ่ ว่าเอ้ยผู้ใหญ่คือสิง่ายแห้งแท้ที่ว่าอีกแล้ว นี่ผมก็เคยไปอบรมมาอยู่ครับ ปลูกด้วยวิธี ตัด ต้นปลูกครับ เสียบเอาเสียบเอาเตรียมดินไว้ให้ดีแล้วก็เสียบเอาเสียบเอาเลยครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด สำหรับผักอีตู เนี่ยอยู่แนวกินปลูกให้มันไม่แนวไม่มัดทุแนวครับ หมูนี่มันเริ่มแก่แล้ว เราก็ตัดก็ได้ ตัดให้เขาเกิดใหม่ ด้วยวิธีที่ง่ายๆบ่ต้องไป บ่ต้องไปซื้อเขาซ้ำ พี่น้องเอ้ยมันง่ายแห้งโพด จะต้องให้น้ำเปียกๆด้วยครับถ้าน้ำบ่เปียกบ่เกิดครับ แล้วก็มันลงเลิกจังหน่อยครับให้มันถึง ถึงตรงนี้นะครับ คันมันบ่ถึง มันจะบ่มีหมองอันออกหากไหมครับ บ่โดนครับเดี๋ยวก็ได้กิน มันง่ายแห้งบ่ อันนี้ผมสาธิตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เคยไปอบรมมานะครับไปศึกษาเบิ่งงาน นะครับ แล้วก็นำมาเฮ็ด อันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับ เป็นมะเขือพวง อันนี้ก็เป็น กระชายนะครับที่ปลูกขึ้น อันนี้ก็บักฮุ่งนะครับเดี๋ยวกำลังปลูกครับ อันนี้ก็บักทั่วครับ อันนี้ก็ข่าพี่น้องตะไคร้ข่า นะครับตอนนี้กำลังลงนะครับ อันนี้ก็เป็น บักทั่วบักแตง อันนี้บักแตงครับบักแตงกวา แตงกวานะครับนี่เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวก็สิเฮ็ดหมองนี้จะน้อยนะครับให้เพื่อจะให้แตงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแตงกวา แตง แตงกัวแตงกวา มาทางผีก็เป็นบักทั่วนะครับบักทั่วฟักเง่าสามศอกครับ ปลูกแล้วกำลังสิขึ้นครับแต่ว่าของหมู่เพิ่นเพิ่น เฮ็ดทีหลังแต่ว่าเพิ่นปลูกของไว้แล้วเพิ่นก็เลยเบิ่งดีกว่าเนาะ ของผมตอนนี้กำลังสิ ข้างในนี่ผมก็ปลูกครับผมปลูกดอกกระเจียวคือกัน แต่ว่า อ่าบ่ท่านเห็นโพครับบ่ท่านเห็นโพมายังไม่โผล่มา เกี่ยวบน แม่นเนาะ กำลังออกแล้วครับกำลังเหลียวเห็นแล้วครับนี่ ลังเทียกะใจห้อนครับ ใจห้อน กะ ใจห้อนก็เลยเบิ้งนะครับว่ามันจังได อันนี้เครือ เครืออย่างเกิดก็ต้องเอาออกก่อนนะ เห็นบ่ครับนี่อันนี้เป็นผัก เขาเห็นหยังบุ ผักดอกคิก ทางนี้กับผักสาบครับเกิดแล้วครับเห็นบ่ เขียวดับปึดขึ้นเลยไหมพี่น้อง อ่าสำหรับ ผู้ที่มักในการเกษตรนะครับ ผู้ที่ชอบในการเกษตรอยู่แบบพอเพียง เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินเองนะครับบ่ต้องเน้น บ่ต้องเน้นขาย ถ้ามันเหลือเขาก็จังขายถ้ามันบ่เหลือก็แล้วไป ครับ นี่นะครับ นี่ก็เครื่องเครื่องมือง่ายๆ เอาไว้ปลูกผักอีตู หรือแมงลัก นะครับเฮ็ดแบบง่ายง่ายบ่ต้องไปเฮ็ดหยังยากมากมายนะครับนี่ ดอกกระเจียวป่านะครับนี่ <laughs> กำลังแล้วครับนี่กำลังแล้ว นี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็เป็น ผักสาบ เห็นบ่ครับนี่กำลังขึ้นแล้วนี่ นี่ผักสาบครับ ภาษาสวยเอิ่นผักอีลุ่น นี่ผักอีลุ่นผักอีลุ่น ภาษาเขมรอีลุ่น ภาษาสวยอีลุ่นนะครับมันสิต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ อีลุ่นอีล่นนะครับ แต่ว่าบักตัวนี้พี่น้องอยากฮู้บ่ว่าภาษาสวยเขาเอิ่นหยังครับนี่ เนี่ย ดอกกระเจียวนี่ครับ กระเจียวภาษาสวยเอิ่นว่า อับเลือนะครับอับเลือ จำไว้เด้อครับเด้อภาษาสวยว่าอับเลือ ภาษาเขมรเพิ่นว่าอีกแบบหนึ่งดินี่ เขมรว่ากระเจาะเนอะครับ กระเจาะเนอะ ต้นกระเจียวผักกระเจียวนะครับนี่เห็นบ่กำลังได้ทีเลยครับนี่ เอามาแล้วตอนนี้มาแล้วครับของป่าเขามาอยู่ในบ้านแล้วมาอยู่ในครัวเฮือนแล้วครับ ตอนนี้ครับเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับเฮ็ดเล่นเล่นเฮ็ดหัวไปเนาะ มือหนึงกะ หาได้อยู่ได้กินน้ำเขาก็ยังดีบ่ต้องซื้อ เพราะว่าหมู่นี้มันสิ ส่วนมากสิเป็นของธรรมชาติอยู่ในป่านะครับ เป็นผักที่มีวิตามินดีราคาก็สูงพร้อมได้นี่คันเฮ็ดได้ขาย แต่ว่าอันนี้เฮาอย่าไปหวังหอดปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินก็เอาครับอืมนะครับ จังไดก็ ฝากติดตามนำในเด้อครับเด้อตอนนี้อยู่ที่ โครงการคชนาจักร ของโครงการช้างคืนถิ่น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตอนนี้ก็ กำลังสิเฮ็ดตาม ตามแนวพระราชดำรินะครับ ของพ่อหลวงรอเก้านะครับกำลังสิเฮ็ดนะครับเนี่ยเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับจังใดก็ฝากติดตามนำในเด้อครับเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจ นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ขอให้ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางใกล้ไกลขอบารมีพระครูประกรรมที่ชาวช้างเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพรให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอบคุณครับ สวัสดีครับ